ยากให้สน,นุได้ที่ขายเลยับขอทร้าแบบเตือนเต้นหน่อยตือนเต้นหน่อยเตรียมนับถอยหล,ลังแล้วนะคะตอนนี้ใครที่แขนยาวก,ก็ได้เปียบอะ่ะแขนยาวก,ก็ได้เปียบอะ่ะอยากจะบอกว่าคนที่ได้รับดอกไม้วันนี้ไม่ใช่ได้แค่รับแต่ดอกไม,นะม้นะได้ผัวด้วยต้อ,อตงหาแถวนี้หรือเปล่าน้องฟ้าบอกขอได้ผัวด้วยได้ไหมไม่เอาแต่ดอกไม้ไม่เอาดอกไม้น้องเมย์น้องเมย์้องเด วางกล้องก่อนไหมวางกล้องก่อนไหม ดอกไม้ที่มาบองเลยดเลยอ่ะผูะ้ชายได้เร็วเลยทีแรกไม่นับญาตอนุญาตผู้ชายได้อะไรอ่ะไม่จะได้แต่งโอ้โหเหมือจะจับคู่กันแล้วพี่นุวัเมื่อก,กี้สอง